สวัสดีครับพี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับเช้าวันนี้ที่เราจะได้มีโอกาสได้คิดถึง พระวจนะคำของพระเจ้าอีกวันหนึ่งนะครับเพื่อเราเองเนี่ยจะได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการมีชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้านะครับวันนี้อยู่ในพระธรรม1เปโตรบทที่4ข้อที่18นะครับพระธรรมตอนนี้ก็เป็นตอนที่อยากจะหนุนใจเรานะครับมากกว่าที่จะทำให้เราท้อใจข้อนี้บอกว่า ถ้าคนชอบธรรมจะรอดพ้นไปได้อย่างยากเย็นแล้วคนที่ไม่เคารพพระเจ้า และคนบาปจะอยู่ที่ไหนจะไปอยู่ที่ไหน โอ้พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่เตือนใจเราและให้เรารู้ว่าขนาดคนชอบธรรมที่ เชื่อในพระเจ้าที่รอดโดยพระคุณพระเจ้าที่ตั้งใจจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ยก็จะรอดไปอย่างยากเย็นในแง่ของตรงนี้เนี่ยนะครับหมายถึงว่า ถ้าก่อนหน้านี้เราขึ้นไปดูพระคัมภีร์ใน1เปโตรบทที่4ข้อ12นะครับเราพูดถึงอาจารย์เปโตร ท่านเปโตรนี่ก็บอกว่า ดูเถิดท่านที่รักอย่าประหลาดใจที่ท่านต้องได้รับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสเป็นการลองใจเสมือนหนึ่งว่าเหตุการณ์อันประหลาด ได้เกิดขึ้นกับท่าน น้องครับเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีชีวิตเพื่อพระองค์และการมีชีวิตเพื่อพระองค์เนี่ยหลายหลายครั้งมันเป็นความทุกข์ยากลำบาก มันเป็นการพิสูจน์ถึงความเชื่อในพระเจ้าคนคนหนึ่งที่เชื่อในพระเจ้าว่าเราเชื่อในพระองค์เนี่ยนะเราเชื่ออะไรในพระองค์เราเชื่อฟังพระองค์จริงๆไหมการพิสูจน์ถึงชีวิตของเราว่าถ้าเราเชื่อในพระเจ้าเราจำเป็นต้องมีชีวิตเชื่อฟังตามพระคัมภีร์แต่ถ้าการมีชีวิตเชื่อฟังตามพระคัมภีร์นั่นเป็นการชีวิตที่สวนกับค่านิยมของโลกแล้วสวนกับสิ่งที่โลกกำลังสอนหรือกำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้และจะทำให้หลายคนได้รับความทุกข์อย่างแสนสาหัสจะทำให้หลายคนนะครับ จะเกิดการถูกเยาะเย้ยถูกการดูหมิ่นถูกการข่มเหงและพระคัมภีร์ในข้อที่13 1เปโตรบทที่4ข้อ13บอกว่านี่แหละนะแต่ว่าท่านทั้งหลายจงชื่นชมยินดีในการที่ท่านได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระเจ้าปรากฏขึ้นทั้งหลายก็จะได้ชื่นชมยินดีเป็นอันมากด้วย ถ้าท่านถูกด่าเพราะเชื่อพระเยซูคริสต์ก็จงถือว่าน่ายินดีถ้าท่านถูกเยาะเย้ยเพราะท่านเชื่อฟังพระองค์ก็จงถือว่านี่เป็น ความทุกข์มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระเยซูคริสต์ ถ้าคนชอบธรรมคนหนึ่งถ้าคนคนหนึ่งที่ได้รับการยกโทษจากพระเจ้าแล้วได้รับการอภัยโทษจากพระเจ้าแล้วพระเยซูตายไม้กางเขนชำระโทษหมดแล้วและเรามีสิทธิ์มีส่วนในการเข้าแผ่นดินของพระเจ้าเพราะเราเชื่อในพระองค์เรากลายเป็นผู้ชอบธรรม <coughs> เรายังรอดพ้นไปยากในโลกนี้ ในพระคัมภีร์ตอนนี้อ้างมาจากพระธรรมสุภาษิตนะครับในพระธรรมสุภาษิตบทที่11ข้อที่31บอกว่าดูเถิดแม้คนชอบธรรมอาจถูกลงโทษในแผ่นดินโลกและคนชั่ว คนบาป คนชั่วและคนบาปจะยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่จะยิ่งถูกลงโทษมากขึ้นในแผ่นดินโลกมากกว่านั้น พี่น้องครับวันนี้อยากจะหนุนใจเราอย่างนี้ครับว่า ถ้าเราเป็นคนชอบธรรมในพระเยซูและเราตั้งใจเชื่อฟังพระองค์ตั้งใจจะเป็นสาวกที่ดีของพระองค์ตั้งใจจะเป็นผู้ที่เชื่อในพระองค์จริงๆแล้วก็อยากจะเป็นลูกที่รักของพระเจ้าหรือเป็นคนงานที่ดีที่สัตย์ซื่อของพระเจ้า เราจำเป็นจะต้องอุทิศชีวิตเราจำเป็นจะต้องมีส่วนร่วมในการทนทุกข์ของพระเยซูเราจำเป็นจะต้องเสียสละ จะใช้คำว่าเสียสละเราจำเป็นต้องภาคภูมิใจในความทุกข์ยากลำบากอันนั้นซึ่งทำให้ชีวิตในโลกนี้เรารอดไปยากมาก ในขณะที่1เปโตรเขียนเนี่ยในเวลานั้นเป็นเวลาที่เกิดการข่มเหงคริสตจักรมากขึ้นคนที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยถูกข่มเหงถึงตายคนที่เชื่อในพระเจ้าถูกสังคมเนี่ยนะครับบีบคั้นแล้วก็ถูกต่อว่าถูกดูหมิ่นถูกตัดสิทธิ์หลายอย่างถูกทำให้อย่างไม่ยุติธรรม แล้วอาจารย์เปาโลนะครับเขาเปโตรนะครับเขาก็หนุนใจอย่างนี้บอกว่าในข้อที่19เหตุฉะนั้นขอให้คนทั้งหลายที่ทนทุกข์ทรมานตามพระประสงค์ของพระเจ้าจงประพฤติชอบและฝากวิญญาณจิตของตนไว้กับองค์พระผู้สร้างผู้เที่ยงธรรมนั้นเถิดโอ้ทำไมพูดแบบนี้อ่ะเพราะว่า หลายคนเวลานั้นถูกทนทุกข์ทรมานถึงตายจริงๆอาจารย์เปโตรเองตัวอัครทูตเปโตรเองก็ตายเหมือนกันนะครับแล้วก็ถูกตรึงกางเขนแล้วก็กลับหัวนะครับ เขาก็ตายเขาก็ สร้างคริสตจักรเชื่อฟังพระองค์แล้วก็บุกเบิกคริสตจักรเยอะแยะเลย แต่ในที่สุด คนชอบธรรม จะรอดพ้นไปได้อย่างยากเย็น แต่ถ้าคนที่ไม่เคารพพระเจ้า และคนบาปจะไปอยู่ที่ไหน จะไม่มีที่ให้อยู่ นะครับพี่น้องครับเราเองเนี่ย พิสูจน์หนึ่งเราต้องพิสูจน์ว่าเราเป็นคน ชอบธรรมที่รักพระเจ้าเป็นคนชอบธรรมที่เชื่อฟังพระเจ้าฉะนั้นชีวิตของเราอาจจะยากลำบากนะครับอาจจะมีคนชวนให้เราทำสิ่งที่ผิดนะเพื่อเราจะได้ตอบสนองสิ่งที่เราต้องการในฝ่ายโลกในฝ่ายร่างกายเยอะแยะแต่เราไม่ทำนะครับเพราะว่านั่นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าอาจจะมีคนชวนเราหรือมีคนสอนให้เราทำสิ่งที่ผิดให้แก้แค้นให้เอาเปรียบให้โกงให้ทำหลายหลายอย่างนะครับเราจะไม่ทำนะครับเพราะว่านั่นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้านั่นไม่ใช่เป็นคนชอบธรรมที่พระเจ้าทรงพอพระทัย นะไม่ใช่เป็นคนที่พระเจ้าทรงไถ่ไว้อะนะครับไม่ใช่เป็นลักษณะชีวิตแบบนั้นฉะนั้นเราเองเนี่ยนะครับเราเองก็ ยากลำบากอยู่แล้วในเวลานี้สถานการณ์โควิดเศรษฐกิจก็ไม่ดีโกงคนอื่นก็ไม่ได้เอาเปรียบคนอื่นก็ไม่ได้แถมต้องมีน้ำใจช่วยคนอื่นอีกเราเองก็ยังจะไม่รอดอยู่แล้วนะครับแต่เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าทรงเมตตาเราต้องเชื่อพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราต้องเชื่อว่าเรามีส่วนร่วมทนทุกข์ลำบากกับพระเยซูแล้วเราเป็นตัวอย่างเราเป็นแบบอย่างถึงความรักหรือความชอบธรรมของพระเจ้าพิสูจน์ว่าเราเป็นคนของพระเจ้าสิครับ แต่อันที่สองสิน่ากลัวคนที่ไม่เคารพพระเจ้า คนที่ไม่เคารพพระเจ้าเนี่ย สำหรับคนที่ปฏิเสธพระเจ้าเลยนะครับมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นะมันก็ง่ายดีนะครับแล้วก็ชัดเจนว่าไม่เคารพพระเจ้าแต่มีบางคนเนี่ยปากว่าเชื่อพระเจ้า แต่การกระทำไม่เคารพพระเจ้า มีบางคนบอกว่าเราเป็นคริสเตียนพูดว่าตัวเองเชื่อพระเจ้าเป็นคริสเตียนนะรักพระเจ้าอธิษฐานก็เป็นไปโบสถ์ก็ได้ถวายทรัพย์ก็ได้นะครับร้องเพลงก็เป็น พูดภาษาคริสเตียนก็ได้ แต่ ชีวิตไม่ได้เคารพพระเจ้าคนเหล่านี้จะไปอยู่ที่ไหน ในพระเยซูพูด ในคำเทศนาบนภูเขานะครับบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพระองค์จะเสด็จมาพิพากษาแล้วก็วันนั้นนะจะมีหลายคนร้องทูลว่าโอ้โหเขาได้ทำอย่างนี้เพื่อพระเจ้าได้ทุ่มเทได้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เชื่อพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ประกาศอย่างยากเย็นแล้วพระเยซูบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าคนเหล่านี้พระองค์ยังไม่รู้จักเพราะเขาไม่ได้เคารพพระเจ้าเพราะเขาคิดว่าพระเจ้าเล็กนิดเดียวเพราะเขาคิดว่าหลอกพระเจ้าได้เพราะคิดว่าเขาคิดว่าพระเจ้าของเรากระจอกมาก เขาคิดว่าพระเจ้าของเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะคนที่ไม่เคารพพระเจ้าคือคนที่ไม่ได้มองเห็นพระองค์เป็นพระเจ้าคนที่คิดว่าหลอกพระเจ้าได้คนที่ทำไม่ตรงกับใจพระองค์จะพี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเรานะที่วันนี้เองเนี่ยที่เราดำเนินชีวิตเนี่ยเรา มองเห็นว่าเราไม่เห็นว่าพระเจ้าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราบางหลังครั้งบอกว่าพระเจ้ามองไม่เห็นมันจะมีคนบอกเราพระเจ้ามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรทำเลยพระเจ้ามองไม่เห็น จริงๆไม่ใช่พระเจ้ามองเห็นนะครับแต่พระเจ้ารู้ว่าคนที่ทำแบบนี้คือคนที่ไม่เคารพพระเจ้าทั้งที่รู้ว่ามีพระเจ้าทั้งที่ไปโบสถ์นมัสการพระเจ้าทั้งที่ท่าทางเราสรรเสริญพระเจ้าทั้งที่ปากเราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าแต่การกระทำของเราไม่เชื่อพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้านั่นเป็นการคนที่ไม่เคารพพระเจ้าคำถามคือในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าแล้วคนบาปคนที่ไม่เคารพพระเจ้าจะไปอยู่ที่ไหน ไม่มีที่อยู่นะครับนอกจากบึงไฟนรกไม่มีที่อยู่นอกจากการพิพากษาของพระเจ้าสถานที่ที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับการพิพากษาโทษ ฉะนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราในฐานะที่เราเชื่อพระเจ้าแล้วในฐานะที่เราเป็นคนชอบธรรมแล้วในฐานะที่เราประกาศตัวว่าเราเชื่อพระเจ้าพี่น้องครับอยากให้เรามีส่วนร่วมในการทนทุกข์เพื่อพระเยซู การทนทุกข์เพื่อพระเยซูคือการทำความดีการต่อต้าน การต่อต้านสิ่งที่ผิดการไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผิดแล้วใครจะว่าเราเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรเราอดทนเพราะสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกต้องตามพระคัมภีร์นะคนอาจจะเยาะเย้ยเราคนจะดูหมิ่นเราก็ไม่เป็นไรแต่สิ่งที่เราทำถูกต้องตามพระคัมภีร์แล้วเป็นสิ่งที่พระเจ้า ให้เราทั้งหลาย ในพระคัมภีร์บอกว่าขอให้คนทั้งหลายที่ทนทุกข์ทรมานตามพระประสงค์ของพระเจ้าจงประพฤติชอบ นะอย่าประพฤติผิดนะประพฤติชอบแล้วฝากวิญญาณจิตของเราไว้กับพระเจ้า ฉะนั้นวันนี้ขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยการเป็นคนชอบธรรม ที่เคารพพระเจ้า ด้วยการเป็นลูกของพระเจ้าที่เคารพพระเจ้าด้วยการเป็นคนบาปที่ได้รับการชำระที่กลับใจใหม่แล้วแล้วเป็นคนที่เคารพและยำเกรงพระเจ้านะครับเพราะว่าแค่นี้เราก็ยากแล้วนะครับถ้าเรายิ่งไม่เคารพพระเจ้ายิ่งอยู่ในความบาปมันจะยิ่งยากเข้าไปใหญ่ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราให้ตลอดทั้งวันนี้ให้เราใคร่ครวญตัวเราเองแล้วก็ให้ชีวิตของเราเป็นพระพรตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้เราเป็นสาวกของพระเจ้าจริงๆที่ประกาศข่าวประเสริฐที่นำข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปถึงคนอื่นๆเพื่อให้ทุกคนเห็นพระเจ้าเห็นความรักของพระองค์เห็นความจริงเห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเห็นความรอดในพระองค์ผ่านชีวิตของเรามันอาจจะยากมันอาจจะทุกข์หน่อยนะครับมันอาจจะโดนคนหัวเราะเยาะมันอาจจะโดนคนดูหมิ่นนะครับแต่ไม่เป็นไร ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราเพราะสิ่งเหล่านี้กำลังใกล้สำเร็จพระองค์ใกล้เสด็จกลับมาแล้วและเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาพระองค์จะบอกว่าเจ้าเป็นบุตรที่รักของเราเจ้าเป็นคนงานที่สัตย์ซื่อเจ้าเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะพระเจ้าจะทรงรับเราต่อหน้าทูตสวรรค์ด้วยขอพระเจ้าทรงเมตตาเราให้วันนี้เราได้ใคร่ครวญชีวิตของเราอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ให้ขอให้เราเองเต็มด้วยความชื่นชมยินดีและภาคภูมิใจในการที่เรามีส่วนร่วมในการทุกข์ยากกับพระเยซูคริสต์เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ